สวัสดีครับพบกับรายการ กิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับตอนนี้ผมพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์นะครับหมวกกริชโพสต์ชาแนลนะครับปักอย่างดีหมวกเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวขายใบละ สองร้อยเก้าสิบบาทครับ <coughs> มีสีดำสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลือง นะครับ วันนี้จะมา ย้อนกลับวกกลับไปวงการบันเทิงบ้าง หลังจากที่เราฟังข่าวการเมือง กันมาหลายต่อหลายคลิปด้วยกันนะครับแล้วมันก็เป็นการเคร่งเครียดซีเรียสจริงๆแต่ผมอยากจะบอกให้อย่าไปซีเรียสเลยครับทุกเรื่องราวมันคือ วงการบันเทิงทั้งสิ้นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง ไม่ว่าจะเป็นกีฬา สรุปแล้วมันก็บันเทิงเริงรมย์นั่นแหละครับมันไม่ได้มีใครที่จะ จริงจัง ขนาดยอมตายเพื่อประชาธิปไตยหรอกนะครับ อ้าวมีครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันมีน้อยคนมากเลยทีเดียว วันนี้มาคุยกันถึงคุณ ถ้าพูดชื่อจริงก็ไม่มีใครรู้จักหรอกครับ ชาลีไตรรัตน์ แต่ถ้าบอกว่าแน็กแน็กชาลีแน็กชาลีคนจะรู้ ว่าคนคนนี้เขาเป็นศิลปินโด่งดังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ ดังตั้งแต่ตอนเด็กตอนโตเนี่ยเขาก็ดังอยู่ เขาก็ทำคอนเทนต์ในช่อง YouTube เขา มีผู้ติดตามเป็นล้านๆคนเลยทีเดียวแต่ละเรื่องราวที่ออกมานั้นก็ถือว่า มีไอเดียบรรเจิด นะครับปรากฏว่า เขาไม่ค่อยที่จะออกมาพูดถึงเรื่องชีวิตอะไรมากมายแต่ครั้งนี้มันคงเหลืออดจริงๆนะ เพราะเราจะไม่เคยเห็นในมุมนี้ในโมเมนต์นี้เวลาเขาไปออกรายการที่ไหนเขาก็จะตลก <coughs> เขาจะอำ เขาจะไม่สนใจ อะไรทั้งนั้นโดยเฉพาะเรื่องเงินทอง ก็ไม่ได้คาดหวัง อยากจะเล่นหนังก็เล่นไม่อยากเล่นก็ไม่เล่น คือเป็นศิลปินจริงๆนะครับแต่ครั้งนี้เขาออกมา แบบโหดครับ พูดถึงคนคนหนึ่งครับที่โกงเงินเขาอ่ะ ไม่ใช่คนเดียวนะสองคนนะครับคู่ผัวเมีย ก็คือสองคนแหละครับรวมหัวกันโกงเงินเขาไป แล้วก็ยังไม่คืน แล้วก็ผิดนัด มาหลายครั้ง ตอนนี้ผมอยู่ในป่าครับอยู่ในป่าช้าแล้วมีเสียงอะไรต้องระวังหน่อยบางทีก็มีงูเลื้อยผ่านไปผ่านมา ก็มีนะ บอกว่า คู่ผัวเมียคู่หนึ่งที่โกงเงินไป แล้วยังไม่คืนแถมผิดนัดมาหลายครั้ง แต่ถ้ายังผิดนัดอีกก็จะไม่ไว้หน้าแล้ว ใครโกงอะไรผมนะหลอกตังผม ทำผมเสียเวลาตั้งแต่พรุ่งนี้จะไม่เป็นคนใจดีละ ยิ่งพวกโกงแล้วยังไม่รู้สึกตัว ยังกล้ามาพูดบอกจะใช้พรบคอมกับผม อีหีหรือเหี้ยไม่รู้นะเดี๋ยวรู้กัน ผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะยิ่งคู่ผัวเมียผัวโกงเมียช่วยส่งเสริมนี่ โมโหจริงๆสุดๆดีแค่ไหนแล้ว ที่ไม่เคยลงรูปคนโกงหรืออะไร พอเห็นว่ามีแต่รูปลงกับลูกกับเมีย เราก็ไม่อยากให้มีผลกระทบ กับเด็กหรือคนใกล้ตัวที่ไม่รู้เรื่อง แต่ตอนนี้ดันเจอคู่ผัวหลอกเมียพิมพ์เก่ง คนแรกเลย เทพ เองโกหกข้าหลอกข้าหลายเรื่องผัดวันมาสามสี่เดือนแล้ว เอ็งนี่มันตอแหลจริงๆแต่พรุ่งนี้เอ็งยังผิดคำพูดกับข้าอีกข้าจะไม่ไว้นะเอ็งแล้วนะเทพ แล้วก็มีห้าห้าห้าเมียเอ็งด้วย ทำพูดบอกให้กล้าเตรียมหาทนายกับจะใช้พรบคอมกับข้าน่ากลัวจุ่มเบย คู่เองช่างเหมาะสมกันจริงๆนะครับ ไอ้เรื่องนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแน็ก ชาลีนะ แต่ที่ผมเอาออกมาพูดนี้ผมจะมาพูดถึง ไอ้คนที่แม่งเก่งอะ เก่งทางโซเชียลเนี่ยนะ แล้วก็เก่งที่จะไปฟ้องร้อง ขู่ว่าจะเจอพรบคอมพรบคอมอะนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันคนละประเด็นนะ สมมติแน็ก ชาลีเนี่ย เขาไปโพสต์รูปคุณอะ แล้วก็ไปทวงเงินคุณ ในโซเชียล อันนี้คุณฟ้องพรบคอมได้ แต่ฟ้องไปถามว่าแน็ก ชาลีผิดไหมผิด ก็จะโดน ค่าปรับไม่เกินสองแสนบาท แล้วก็ ติดคุก ไม่เกินสองปีอันนี้โทษของพรบคอมนะ ซึ่งผมว่ามันก็ล้าสมัยไปแล้วนะ มันเป็นเครื่องมือของคน ที่ไม่ ไม่ค่อย มีจิตใจเป็นนักกีฬาหรอก ด่าเขาได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าด่าเขาแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยนามสกุล แต่พอโดนด่ากลับมั่งแต่เขานั้นเอ่ยชื่อนามสกุลก็ไปแจ้งความพรบคอม ก็มีเยอะแยะ ไอ้พวกนี้ผมคิดว่ากระจอก กระจอกจริงๆแต่ถ้าคนที่ไม่เคยด่าใครนะแล้วมีคนมาด่าเราในพรบคอมอันนี้ก็แจ้งความไปเลยแจ้งความไปเลยอันนี้ผมเห็นด้วย นะ แล้วกรณีเนี่ยมันมีผัวผัวคงจะมีมายืมเงินแน็ก ชาลีเนี่ย แล้วก็ไม่ใช้ก็ผัดมา สามสี่ เดือนแล้ว แล้วนะก็พอโพสต์ โพสต์ลงโซเชียล นี่เขาไม่ได้บอกว่าใครนะ เขาไม่ได้บอกไอ้ผัวชื่ออะไรนะอักษรย่อก็บอกได้นะเขาก็ไม่ได้บอก แล้วเมียชื่ออะไรอักษรย่อบอกได้นะเขาก็ไม่ได้บอกและเขาก็ไม่ได้เอารูปผัวเมียคู่นี้มาลงด้วย แล้วมึงยังไปขู่เขาให้เตรียมหาทนาย ว่าจะใช้พรบคอมเล่นงานเขา คือถามหน่อยว่าพวกมึงยืมเงินเขาไหม ยืมเงินเขาจริงไหม แล้วถ้าพวกมึงยืมเงินเขาจริง แล้วพวกมึงไม่ได้ใช้เขาใช่ไหมผัดมาสามสี่เดือนแล้วจริงไหม ถ้าจริง แล้วมึงยังกล้าที่จะไป ฟ้องจบคอมกับเขาอีกเหรอ มึงนี่แม่งกระจอกอ่ะแบบโคตรกระจอกเลยคือเป็นหนี้เขาอ่ะติดหนี้เขาอ่ะ แล้วเขาทวงอ่ะมึงโมโหอ่ะ อ่ะ คือมันกระจอกกระจอกทั้งผัวทั้งเมียแหละกูจะบอกให้นะถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะเป็นอย่างที่แน็ก ชาลีพูดจริงนะ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะ มึงไม่เคยไปยืมเงินเขาโอเคอย่างนี้ก็ว่ากันไป แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ มึงมันสุดๆเลย สิ่งที่ผมจะบอกให้แน็ก ชาลีทำนะครับ ไปแจ้งความครับ ข้อหาฉ้อโกง มีหลักฐาน หรือไม่ช่างหัวมัน พอไปแจ้งความปุ๊บ หรือแค่ลงบันทึกจำวันก็ได้ปุ๊บ นัดนักข่าวไป นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ เราก็ให้ข่าวว่าผมมาแจ้งความครับ เพราะว่าเขายืมเงินผมไป แล้วก็บอกอย่าชำระก็ผัดผ่อนผัดผ่อนไป นะครับแล้วก็เมียเขาก็ขู่ว่าจะเล่นงานผมทางพรบคอม หาว่าผมไปทวงเงินเขาผ่านโซเชียล นักข่าวถามว่าไก่คะใครครับ ก็คือ คนคนนี้แหละครับ อักษรย่อว่ากอไก่ และเมียเขาอักษรย่อว่าขอไข่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพิมพ์สำเนาให้นักข่าวนะครับจะได้รู้ชื่อนามสกุล สองคนผัวเมียนี้ จบ อันนี้ไม่ผิดพรบคอมเลยและคนทั่วประเทศรู้ว่าไอ้สองตัวนี้แม่งคือใคร นะครับ นี่คือวิธีการผมอยากจะบอกแน็ก ชาลีให้เพราะผมเห็นด้วย คือนี่มึงไม่ใช้ มึงก็ไม่มีมึงก็บอกเขา ที่มึงผัด ผัดแล้วผัดเล่าผัดแล้วผัดเล่าเป็นผัดไทยอันนี้ผมเข้าใจผมเคยเป็นมาก่อนก็มันไม่มี มาทวงเงินกูกูก็บอกอาทิตย์หน้าไง อาทิตย์หน้ากูจะมีที่ไหนอ่ะตอนนี้กูยังไม่มีเลยแล้วกูก็ไม่มีช่องทางที่ได้เงินเลยกูก็ผัดไปอาทิตย์หน้าพอถึงอาทิตย์หน้ากูก็ผัดไปอีกอาทิตย์หนึ่งกูก็ผัดไปเรื่อยๆอ่ะกูก็เผื่อฟุกกันถูกหวยถูกลอตเตอรี่อ่ะ กูก็ไม่คิดจะโกงพวกมึงหรอก แต่มันไม่มี เข้าใจไหม เอาแล้วมันไม่มีไม่มีตังค์มึงไปโพสต์ในเฟซมึงดูดีมีชาติตระกูลอ่ะมึงแดกดีมึงไปเที่ยวท่องเที่ยวทะเลต้นตีนต้นมืออะไร ก็กูโพสต์ไงกูโพสต์เพื่อให้คนแม่ง เชื่อถือกูไงกูก็ได้ทำมาหาแดกได้ไง เมื่อกูทำมาหาแดกได้กูก็เอาเงินมาใช้หนี้มึงไง ใจกูโพสต์ว่ากูไม่มีจะแดกกูจะตายกูตายอดตายอยากกูไม่มีอะไรแล้วใครเขาจะมา ซื้อของกูเรา ผมจะบอกนะครับว่าในสังคมปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเราตกต่ำ เรามีปัญหาทั้งเรื่องการเงิน ห้ามบอกใครโดยเด็ดขาดครับ นอกจากเขาจะไม่ช่วยแล้วนะครับเขายังจะชิ่งด้วย แล้วเขาก็จะพูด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 ถึงเราว่าเราหมดตัวเราหมดตัวหมดตัวขยายไปขยายไปเราไม่มีอะไรได้เลยนะครับ ทั้งที่เราพูดความจริงกับคนที่เราไว้ใจ ว่าผม หมดตัวครับผมตกต่ำ ตอนนี้ก็ ขอยืมตังค์ ผมสักหมื่นได้ไหมผมจะไปลงทุน นอกจากไม่ได้แล้วนะครับเขายังชิ่งไม่คบกับเรา โทรไปหา โทรไม่ติด ไม่รับคลื่นไม่ดี นะ แต่ถ้าในทางกลับกันครับเรากำลังตกต่ำเรากำลังแย่ เราก็ทำตัวดี ไปตีกอล์ฟบ้าง ไปกินไปนั่งหรูๆมั่งบางทีไปนั่งตามโรงแรมห้าดาวไม่ต้องมีตังค์นะ ไปนั่งล็อบบี้แต่งตัวดีๆภูมิฐานนั่งไกวห้า จิบน้ำเปล่าถ่ายรูปลงเฟซ ไปเดินชายทะเล ครั้งนั้นไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยอยู่กรุงเทพขับรถไปแป๊บเดียวบางแสน เดินทอดน่องถ่ายรูปลงเฟซมันก็จะดูดี ดูดีปุ๊บคราวนี้เราก็ไปหาไอ้คนคนเดิมนี่แหละ แต่ delete อันเก่าทิ้งไปนะ บอกให้ผมตอนนี้ผมช็อตนิดหน่อยแล้วพอยืมตังค์สักหมื่นหนึ่ง จะได้ไหม โอ้ หมื่นหนึ่งพอเหรอครับ เอาไปสองหมื่นเลยไหม คนคนเดิม ไอ้คนที่เราไปยืมคนเดิมไอ้คนที่ยืมคือตัวกูเองนี่คนเดิม แต่บรรยากาศผิดครับ นะครับ ก็มามาคุยให้ฟังประสบการณ์ของผมประสบการณ์จริงๆเคยเจอมาแล้ว สังคมมันทำให้เราเป็นคนตอแหลดอกทอง เพราะสังคมมันสอนเราถ้าเป็นคนดีพูดตรงๆเราจะแย่ จริงๆนะครับ ก็ดีก็ดีกันแน็ก ชาลีเขาก็คงทนไม่ไหวแล้วเขาก็คงร้อนเงินเพราะว่าแน็กนี่ ถ้าเงินไม่หมดเขาก็จะไม่ว่าอะไรหรอกครับ ใครยืมเงินเข้าไปเยอะแยะมากมายแต่เขายังมีเงินอยู่เขาก็จะไม่ทวง แต่พอเงินหมดแล้วเขาก็จะทวงทวงก็หาเงินไปใช้เขาก็เท่านั้นเอง นะ เขาคนนี้เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะ เป็นนักแสดง นักร้องด้วยนะครับเป็นลูกครึ่งนะไทยฮอลแลนด์ แต่หน้าก็ไม่ค่อยเหมือนฝรั่งเท่าไหร่ครับหน้าก็เหมือนคนไทยแต่ก็คม อยู่ในวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆครับเรื่องภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน แฟนฉันซึ่งทำรายได้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ห้าหกหก ยี่สิบปีที่แล้วได้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเด็กหออันนี้ได้ตุ๊กตาทองนะ สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะแน็ก ชาลี นะ เขาเป็นศิลปินจริงๆจริงๆแล้วก็มาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ให้ฟังว่าอย่าไป ไปขู่พรบคอมพรบคอมพรบคอมมันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกครับแบบคุณชูวิทย์อ่ะเขาออกมาแฉเนี่ย เขามีสิทธิ์ โดนยิงตาย มีสิทธิ์สิบล้อเบรกแตกชนตาย เขาไม่กลัวอะไรหรอกครับ ไปขู่เขา จะแจ้งความพรบคอม คุณสนธิลิ้มนะครับเขาโดนปืนอาวุธสงครามยิงกระหน่ำ เป็นสิบสิบนัดมาแล้ว เขาไม่ตาย แต่เขาเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแล้วไปขู่เขาจะฟ้องพรบคอมไม่ได้หรอกมันจิบจิบ <coughs> มันเป็นคดีที่ สำหรับผมมากระจอกผมก็โดนผมโดนสองคดีตอนเนี้ย ก็ว่ากันไป จะติดคุก เพราะพรบก็ว่ากันไปจริงๆผมมันไม่น่าจะติดคุก ในคดีทำร้ายร่างกาย ในคดีโกง โกงรัฐบาล โอ้ในคดีหลายคดีผมก็ติดคุกในคดีนั้นแต่ถ้ามาตกมาตายในคดีพรบคอมก็โอเค ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับในประสบการณ์ของผม จะผิดถูกผมไม่รู้ครับผมผมรู้ของผมแค่นี้แหละครับ ใครเห็นต่างก็คอมเมนต์มา ดูซิว่าเห็นต่างยังไงก็มาว่ากัน นะครับ แล้วก็ช่วยหนังสือหนังสือผมด้วยนะครับ การเดินทาง ที่ยาวไกลของชายชื่อกิจ นะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยไม่แพงว่ะผมเอาไปซื้อข้าวครับ ข้าวถุงห้ากิโลครับไปซื้อจากชาวนาเพื่อมาให้ คนยากไร้ครับ ไม่ซื้อห้างด้วยนะ แล้วผมก็จะไปซื้ออาหาร ไปให้หมาเร่ร่อนครับสองเคสนี้ก็เลยขายแพงหน่อย ทำมาพันเล่มผมกะขาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มพอ ค่าส่งฟรี วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนผมจะมีพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับ นอกนั้นก็จะมีโรงทานแล้วก็จะมีการจุดเทียนเสริมดวงชะตาด้วย พิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มากๆนะผมทุ่มเท ทั้งชีวิตเพื่อที่ให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับ inbox เข้ามาพูดคุยกันจะสนับสนุนเป็นเงิน โรงทานจะช่วยค่าบวงสรวงหรือจะจุดเทียนเสริมดวงชะตานะครับใน Facebook ของผมครับกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ดรกิจพลเดชวิสัย กิจพลเดชวิสัยเต็มละ ห้าพัน ครับดรกิจยังเหลืออีกพันกว่าคนก็มาเป็นเพื่อนคนที่ไปขอเป็นเพื่อนในเฟซกิจก็โยกมาเป็นเพื่อนในเฟซดรกิจด้วย นะครับ ก็เลยพันกว่าคน หรือจะ add ไลน์นะครับ มาคุยกันได้ แล้วใครที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้น หลังจากที่ผมพูด จบ ในคลิปนี้ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้าน